เคยทำธุรกิจเครือข่ายมาแล้ว อัพไลน์ไม่ช่วยเลย ตอนแรกคุยกันอย่างดิบดีเลย เดี๋ยวพี่ต่อสายงานให้น้องมาทำกับพี่ ว่าไป แต่สุดท้ายเป็นไงฮะ หายจ้อย อย่าว่าแต่ไม่ช่วยเลย พาเข้ามาปุ๊บ อัพไลน์แม่งหายไปก่อนแล้ว ไม่ทำต่อแล้ว <laughs> หลายคนน่าจะเคยเจอปัญหานี้ ในฐานะที่ผมเองเนี่ยมีสถานะเป็นทั้ง upline และเป็นทั้ง downline นะครับตั้งแต่ผมเริ่มต้นสมัครทำธุรกิจจนถึงขึ้นตำแหน่งเนี่ยผมยังไม่เคยเจอ upline ติดตัวเลยสักครั้งหนึ่ง ผมเรียนรู้ด้วยตัวเองสร้างเครื่องไม้เครื่องมือด้วยตัวเองเข้าบริษัทด้วยตัวเองสร้างองค์กรด้วยตัวเองถึงทุกวันนี้ นะครับ แต่ก็ผมมองว่านี่คือธุรกิจของตัวผมเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะชวนย้อนให้พวกเราฉุกคิดนิดหนึ่งว่าจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราตัดสินใจร่วมธุรกิจเครือข่ายเนี่ยคืออะไร แต่ถ้าหากว่าเริ่มต้นด้วยคำว่าเอ้ยธุรกิจมันน่าสนใจเลยแต่เผอิญ upline เนี่ยดันไปบอกว่า เขามาเดี๋ยวเขาช่วยแต่เขาไม่ช่วยโอเคก็ไม่แปลกที่เราจะเลิกทำเพราะเขาบอกว่าจะช่วยแล้วเราดันไปคาดหวัง นะ แต่ถ้าหากว่า เราตัดสินใจเพราะว่าเราเห็นบางสิ่งบางอย่างในธุรกิจเครือข่ายว่ามันจะสามารถตอบโจทย์ความต้องการของเราได้ นั่นหมายความว่าเราตัดสินใจเริ่มต้นด้วยตัวเราเอง ว่าเราอยากทำอยากได้อยากเป็นอยากมีโดยที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ upline เลยถ้าเกิดเป็นแบบนี้ครับ เราจะไม่เอาความคาดหวังไปฝากไว้กับคนอื่นเราสามารถที่จะเรียนรู้ได้ด้วยตัวเราเอง นะ ทีนี้ถ้าเรามองในมุมของ upline เนี่ยการที่จะช่วยเหลือใครสักคนหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะแชร์มุมมองนี้ให้ฟัง นะครับหลักคิดในการช่วยเหลือองค์กรในการต่อสายงานนะ คือในเรื่องของการ training เนี่ยโอเคเรา training กันอยู่แล้วมันเป็นธุรกิจในการช่วยเหลือเนาะแต่หลักการในการต่อสายงานผมมีหลักการอย่างนี้ อย่างแรกเลยนะ ผมมาทำออนไลน์พอทำออนไลน์ปุ๊บเนี่ยก็สามารถที่สร้างองค์กรได้หลากหลายพื้นที่ทั้งในและต่างประเทศ เพราะฉะนั้นอย่างแรกที่ผมจะดูในการต่อสายงานคือภูมิภาคครับ อยู่ใกล้กันหรือเปล่า ถ้าหากว่าในประเทศไทยนะครับเอาเป็นภาคใต้แล้วกัน ผมก็จะดูแล้วว่าภาคใต้เนี่ยมีใคร active อยู่บ้างณขณะนั้นคำว่า active ในที่นี้หมายถึงว่ายังคงทำงานพื้นฐานอยู่ยังสร้างเครื่องไม้เครื่องมืออยู่หรือเพิ่งเข้ามาเนี่ยกำลังเรียนรู้อยู่อันนี้คืออยู่ในหมวดของ active นะครับ โอเคไหมเมื่อ active แล้วปุ๊บในพื้นที่นั้นมีคน active แล้วมีหลายคนอีก ผมก็จะดูว่าลักษณะอาชีพหรือลักษณะงานใครที่มีลักษณะงานคล้ายๆกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเข้ามา2ระดับเนี้ยแน่นอนว่า downline ผมทางภาคอีสานเนี่ย ผมก็จะไม่ได้ไปช่วยเขาละเพราะคนคนนี้อยู่ภาคใต้ ผมก็ต้องไปต่อสายงานให้คนที่อยู่ภาคใต้ เมื่อเรารู้พื้นที่แล้วเรารู้ลักษณะอาชีพแล้ว ดูว่า องค์กรของเราเนี่ยครับมีศักยภาพพอที่จะดูแลคนใหม่ได้หรือเปล่า เพราะว่าการต่อสายงานมันไม่ใช่การต่อแล้วจบอะครับคนที่เราจะไปต่อเขาจะต้องมีศักยภาพในการดูแลเทรนนิ่งสอนงานต่อได้ นะครับอันนี้คือหลักการในการต่อสายงานในการช่วยเหลือองค์กรของผมนะครับที่จะไปต่อสายงานให้กับ downline นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่า upline ไม่ช่วยเนี่ยมันมีหลายเหตุผลเพราะ upline มีองค์กรตั้งหลายคนคำถามคือแล้วทำไมเขาจึงต้องช่วยเราเราก็ต้องมีศักยภาพมากพอที่จะดูแลคนใหม่ที่ upline จะเอามาต่อด้วย นะครับไม่ใช่ว่าเราไปคาดหวังรอให้เขาเอาองค์กรมาต่ออย่างเดียว ไม่ใช่ครับ เพราะฉะนั้นครับการตลาดเครือข่ายคืออย่าฝากความหวังไว้กับคนอื่นไม่ว่าเป็น upline หรือ downline เพราะนี่คือธุรกิจของเราเองเราตัดสินใจเริ่มต้นเพราะเห็นว่าธุรกิจเครือข่ายสามารถตอบโจทย์ความต้องการบางสิ่งบางอย่างของตัวเราได้และผลลัพธ์แห่งความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายนั้น เกิดจากองค์กรของเราครับไม่ใช่ upline นะเนี่ยแหละ ธุรกิจเครือข่ายเครือข่ายก็คือเครือข่ายนะครับ MLM Story สวัสดีครับ